วันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Banrai Farm นก ต้อนรับนักศึกษา จากคณะนวัตกรรมการเกษตร ประมง และอาหาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี และคณะอาจารย์ เข้าศึกษาดูงาน จำนวน สามสิบ คน การอบรมครั้งนี้เน้นการเรียนรู้ประสบการณ์จริง โดยได้การลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้การทำเห็ดนางฟ้า ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบไปจนถึงวิธีการเก็บเกี่ยวและการเพาะ เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักอัดแท่ง ฝึกทำปุ๋ยหมักคุณภาพสูงในรูปแบบที่ใช้ง่ายและสะดวก เรียนรู้การทำไวน์ผลไม้ กระบวนการหมักโดยผลไม้ในท้องถิ่น โดยเน้นความสำคัญของจุลินทรีย์ในการสร้างรสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ กิจกรรมครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยส่งเสริมความรู้เชิงทฤษฎีเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้นำความรู้เรื่องจุลินทรีย์เพื่อการเกษตรมาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริง ทำให้เข้าใจกระบวนการทางชีวภาพได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น
ขอขอบคุณนะคะ วิทยากรทุกท่านที่นี่นะคะ ก็คือดูเมื่อกี้นี้ได้สอบถามคือทำเป็นครอบครัวจริงๆเลย ก็คือพ่อแม่และลูกอีกสองคือไม่มีคนอื่นเลย แล้วก็จะมีเชิญชาวบ้านเข้ามามองแล้วคือเหมือนเราเห็นอนาคต จางๆของเรา <laughs> คืออยากอยากให้ทางมอก็คือมีรูปแบบประมาณนี้คือดูร่มรื่นแล้วก็เป็นการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ดูแล้วมีการทำเอ่อเรียนมีการเรียนรู้ให้คนเข้ามาเรียนรู้อย่างที่ได้สอบถามไปเมื่อกี้ก็คือเมื่อวานนี้มีรถบัสมาลง ห้าหก คัน นะคะ ก็เป็นที่ที่ให้ความรู้กับผู้ที่สนใจได้อย่างดีมากเลยต้องขอขอบคุณนะคะค่ะ ก็เป็นตัวแทนทางนี้ขอบคุณค่ะ
เสียงน้องแววหวานฟ้าหมอกของเราแสนสุขใจ